สวัสดีค่ะนักเรียนมาวันนี้นะคะเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก่อนจบเรื่องของเศษส่วนนี้นะคะ เรื่องต่อไปเราจะเรียนกันเรื่องเดี๋ยวนะ บทต่อไปเนี่ยเราจะเรียนกันเรื่องทศนิยมแล้วนี่เป็นเรื่องสุดท้ายของการเรียนเศษส่วนนะคะก็คือโจทย์ปัญหานะให้นักเรียนเปิดไปหน้า 44 ค่ะ โจทย์ปัญหานี้มันก็จะเป็นเรื่องราวมาใช่ไหมแต่กระบวนการทำแก้ไขโจทย์ปัญหาก็เหมือนกับที่เราเรียนกันไปเลยเนาะ ดูตัวอย่างซิตัวอย่างแรกเขาให้อะไรมาคะ มีน้ำประปาอยู่เศษ1/2ของถังเนาะเปิดน้ำใส่อีกเศษ1/4ของถัง ขณะนี้มีน้ำประปาในถังเท่าใด เขาถามใช่ไหมว่าตอนนี้มีน้ำประปาในถัง ขนาดไหนแสดงว่ามันต้องเอามาทำอะไรกันคะตอนแรกมีน้ำประปาอยู่เศษ1/2แล้วนะทีนี้เปิดน้ำใส่อีกเศษ1/4ตอนนี้อยากรู้ว่ามีน้ำอีกเท่าไหร่แสดงว่าต้องเอามาบวกหรือลบคะ บวกนะ โจทย์แรกให้มาเป็นเศษ1/2นะคะ มีน้ำอยู่เนาะ มีน้ำ เปิดใส่อีกเท่าไหร่เอ่ย เศษ1/4ของถังเปิดใส่ ฉะนั้นเอามาบวกกัน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยเอาโทษทีนะมัน ตัวหนังสือมันหายไปข้างบนเดี๋ยวครูปรับก่อน โอเค นักเรียนจำได้ไหมคะการบวกกันตัวส่วนมันเท่ากันไหม ตัวส่วนมันไม่เท่ากันฉะนั้นต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้ระหว่างส่วน2กับส่วน4อันไหนเยอะกว่ากัน ส่วน4นะฉะนั้นจะต้องทำส่วน2ให้เป็นส่วน4เนาะทำยังไงดี เศษ1/2คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยเศษ2/2เนาะ2คูณ2เท่ากับ4 2คูณ1เท่ากับ2ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วคะ ได้เศษ2/4นะ นี่นะได้เศษ2/4แล้วครูจะเขียนด้วยปากกาสีแดงไว้ตรงนี้นะคะเศษ2/4ลบก่อน เศษ2/4บวก เศษ1/4เท่ากับเท่าไหร่คะ2บวก1เท่ากับ3ส่วนบวกกันได้เท่ากับ ได้เท่าเดิมนะฉะนั้นแล้วขณะนี้มีน้ำประปาอยู่ปริมาณเท่าไหร่คะ เศษ3/4ของ ถังนะยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมอันดับแรกนักเรียนต้องตีโจทย์ปัญหาให้ แตกซะก่อนนะคะนะถึงจะทำได้เนาะ ดูตัวอย่างหน้า 45 ค่ะ เขาบอกว่าไง ผ้าผืนหนึ่งยาว จำนวนเต็ม 6 เศษ1ส่วน4เมตร ใช้ตัดเสื้อไป1เศษ3ส่วน8เมตร เหลือผ้ากี่เมตร วิธีคิดนักเรียนไม่ต้องทำนะคะ มาต่อที่วิธีทำเลย วิธีทำเขาบอกว่าไง ผ้าผืนหนึ่งยาว 6เดี๋ยวครูแม่เหล็กแบบนี้ก่อน ผ้าผืนหนึ่งยาว 6 เศษ1ส่วน4เมตรใช่ไหม ทำยังไง จำได้ไหม นำ6มาคูณกับ4ใช่ไหม6คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ6 4 24นะ ได้24แล้ว นำ24มาอะไรคะ มาบวกกับ1เท่ากับเท่าไหร่25ส่วนอะไร ส่วน4มาบรรทัดต่อมานะ ให้เขียนอย่างนี้นะคะ ผ้าผืนหนึ่งยาว6เศษ1ส่วน4เท่ากับ25ส่วน4เมตรนะ ใช้ตัดเสื้อไปเท่าไหร่เอ่ย1เศษ3ส่วน8ทำให้กลายเป็นจำนวนคละ ทำให้กลายเป็นเศษส่วนเกิน1คูณ8ได้8บวกอีก3เป็น11เป็น11ส่วนเท่าไหร่คะ11ส่วน8นะ ทีนี้เรามาดูซิ ตัวส่วนของ25ส่วน4กับ11ส่วน8ส่วนเท่ากันไหมลูก ส่วนไม่เท่ากัน อันดับแรกเราต้องทำอะไรคะ ทำส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะเดี๋ยวครูแบ่งเป็นอีกหน้าหนึ่งนะ25ส่วน4คูณอะไรคะ4คูณอะไรจะได้8 4คูณ คูณ2นะ เท่ากับ2คูณ4เป็น8 2คูณ25เป็น50ตอนนี้ได้50ส่วน8แล้วนะคะ ส่วน8เท่ากับ11ส่วน8ยังเท่ากันแล้วนะ ฉะนั้นตอนนี้เราจะเอามันมาลบกัน ตั้งเลย50ส่วน เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนจะได้ไม่งง50ส่วน8ลบด้วยอะไร11ส่วน8เท่ากับนะคะ ส่วน8ดึงลงมาเลยนะพบลบกันยังไงก็ได้ค่าเท่าเดิมเดี๋ยวครูปรับกล้องลงหน่อย ขึ้นขึ้นลงลงนี้แหละกล้อง50ลบ11เหลือเท่าไหร่ เหลือ39ดังนั้นตอบอะไรคะ ตอบได้ยัง ยังไม่ได้ เพราะมันยังเป็นอะไรอยู่ เศษส่วนเกินอยู่ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำเศษส่วนเกินนี้ให้กลายเป็น จำนวนคละเดี๋ยวครูลบฝั่งนี้นิดนึง39ส่วน8นะ วิธีทำให้เป็นจำนวนคละ39ตั้ง ปรับกล้องขึ้นหน่อย หารด้วยอะไร8 8 1เป็น8 8 2 16 8 4 30 2 8 5 4 10ฉะนั้นเลยแล้วใช่ไหมต้องเป็น8 4เท่าไหร่คะ8 4 30 2 9ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ9ลบ2เหลือ7นะครูมาลบฝั่งนี้แล้วนะ ดังนั้น ปรับกล้องขึ้นอีกนิดนึงโอเค ดังนั้น ตัวเลข8นี้นะคะเราเอามาใส่เป็นส่วนนะ ตัวเลข4นี้ที่ได้มาคือเป็นจำนวนเต็มตรงนี้ส่วนตัวเศษตรงนี้ ให้นำมาใส่เป็นตัวส่วนนะคะตัวเศษตรงนี้ให้นำมาใส่เป็นตัวเศษเนาะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่4เศษ7ส่วน8ฉะนั้นเหลือผ้ายาวเท่าไหร่คะ4เศษ7ส่วน8เมตรยากไหมไม่ยากนะแค่ต้องใช้ทักษะที่เราเรียนมาเนาะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนถ้ามันเป็นจำนวนคละนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษส่วนเกินเหมือนกันก่อนนะฉะนั้นการบ้านของวันนี้นะคะครูให้เวลาทำ2วันเนาะ ก็ให้เวลาทำ2วันนะก็คือเป็น วันอังคารนี้กับวันพุธนะคะแล้วก็ส่งอีกทีวันพฤหัสเนาะ ฉะนั้นให้ทำการบ้านหน้า45 45 46เลย ข้อ1ข้อ2ข้อ3 3ข้อนี้นะเล่มเครื่องบินนะคะเล่มนี้นะ เล่มนี้นะคะหน้า45กับ46ข้อ1ข้อ2ข้อ3วิธีคิดนักเรียนไม่ต้องทำนะนักเรียนแสดงวิธีทำอย่างเดียวนะคะโอเค ครูคาดการณ์ว่า1 กุมภาพันธ์นี้อาจจะได้เปิดเรียนนะถ้าเปิดเรียนเนี่ยครูจะมาทบทวนเรื่องเศษส่วนที่เรียนไปให้แล้วก็จะขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องทศนิยมเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย